เคาน์เตอร์เตายาว1เมตร50 ใหญ่มากค่ะทุกคนความสูง
และ
85 เซนติเมตรเหมาะกับลูกค้าตัวสูงหรือตัวเล็กก็สามารถใช้งานได้ค่ะวางหม้อเบอร์ใหญ่กระทะเบอร์ใหญ่คู่กันแบบนี้ได้ยืนทำกับข้าวได้สะดวกสบายไม่ต้องก้มให้เมื่อยและด้านบนผนังก็ยังมีพื้นที่วางเครื่องปรุง
และ ยืน และ
10-20 ขวดจับง่ายมากช่องขาด้านล่างมีพื้นที่กว้างสามารถเก็บใส่สิ่งของได้วางหม้อเบอร์ใหญ่กระทะเบอร์ใหญ่แล้วไม่ติดผนังความพิเศษของรุ่นนี้จะมีซิงค์ล้างจานอยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกันล้างจานจะเป็นแบบหลุมเดียวล้างจานสะดวกสบายไม่ต้องก้มให้เมื่อยทางร้านมีพร้อมชุดอุปกรณ์ติดตั้งกับสายน้ำและใช้งานได้เลยค่ะลูกค้าที่ตัวเล็กแล้วมองว่าเคาน์เตอร์เตาสูงไปทางร้านก็ยังมีให้เลือกเป็นเคาน์เตอร์เตาไซส์มาตรฐานอีกด้วยนะคะอยากได้เคาน์เตอร์เตาสูงหรือไซส์มาตรฐานก็แจ้งกับทางร้านได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้เคาน์เตอร์เตาสูงแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะใช้งานสะดวกสบายไม่ต้องก้มให้เมื่อยและมีพื้นที่กว้างมากวางของหรือเก็บของได้เยอะรุ่นนี้เหมาะกับร้านอาหารหรือครอบครัวใหญ่ค่ะบอกเลยว่าใหญ่มากถูกใจหลาย
หยิบ ช่อง วาง และ สิ่ง ยืน และ ค่ะ ทาง อยาก สำหรับ ใช้ และ รุ่น บอก
ๆ คนแน่นอนสำหรับใครที่สนใจทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยอีกด้วยนะคะสินค้าที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนไปสั่งซื้อสั่งจองกันค่ะ
สำหรับ ช็อป รีบ